สวัสดีครับพี่น้องป้องปายครับผม มื้อนี้เฮาสิมาหาอาหารอีสานอีกชนิดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ถึงฤดูกาลมันแล้วครับเนาะ เดี๋ยวเฮาสิไปใส่กับผม นี่ เนี่ยครับ
ข้างหลัง
โอ้ ไหลบ่เนาะ
ตาอย่างนี้ โอ้
โอ้
เอ้า บ่ถืก
ไปเลยอ่ะ ออดหลอด โอ้ย
ปลิวไปเลย
โอ้ย ฝีมือ
เอ้ย
อีกลูกหนึ่ง
อย่ายำ
เดี๋ยว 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 ยังสิว่าจะฟองเดียวกันแท้ เอาเบ็ดใส่ก่อนหัวหน้า
โอ้ย
นี่เด้หัว
เอาเข้าฮูเรียบร้อย <laughs> ซ้ำ โอ้ย ใส่กระสุนเปลืองแฮง เฮ็ดจังไร นี่ครับ เฮาสิใส่ เอาบ่วงใส่ลงไปไว้ในฮูมันนะครับเนาะ
แน่นี่ตายแล้วเนาะปีนี้เนาะ
ฝนตกแฮงมาโลด
เราไม่ต้องสิเบิ่งยากเดี๋ยวนี้
ครับ วิธีการใส่บ่วงมันเข้าไปนะครับ เสียบใส่ไปในฮูมันครับ
โอ้ แข็งแฮงว่ะ
ดินแข็งแฮงว่ะ ติกกระโบถือ โอเคครับ เรียบร้อย รอเบิ่งผลงานครับ ไปอีกแล้ว
ซ้ำนี่บ่ถืก สิเฮ็ดจังได๋ล่ะบาดนี้
เออ <laughs> สองนัดจังได <laughs> กระสุนด้านเนี่ยส่งนี่ <laughs> โอ้ สองเทื่อจังไร
มันอยู่ไสวะ
จังหวะนี่มันออกมาไสวะ
เดี๋ยวอยู่ทางไหน อยู่ทางข่อยไปเอารถไปที่ลมก็พอแม่
ฮูแย้ ฮูบ่ผ่านปานใด ฮูแย้ครับ
แม่นบ่
ตอนนี้บ่าวโอสิเป็นฮูน้อยเพิ่นเฮ็ดเองครับ ฮูใหญ่หนา
หัวหน้าก็ฮักมักฮูน้อย
แม่นบ่
อันตัวน้อย ฮูน้อย โอ้ย
มักตัวน้อยนี่มันใหญ่
เรียบร้อยครับ นี่หัวหน้าเพิ่นก็เฮ็ดฮูน้อยคือกัน เรียบร้อยครับ สามหลังแล้ว หม่องนี้สองหลังครับ สองหลังเลย อยู่ใกล้ๆกันนะครับเนาะ จักสิถืกหลังใดครับพี่น้องครับ สองหลังเลยครับ ใกล้ๆกันเนาะ ไปหาเบิ่งต่อครับพี่น้อง ไปทางไหนเนาะ บาดห้อย หลงหมู่หรือบ่ครับพี่น้องเอ้ย บาดตายดิ ได้อีกฮูแล้วครับ
เออ
ได้แล้วครับ
กัดพร้อม โอ้ เห็นแล้วครับ
เห็นแล้ว
ครับผม
โอ้
กัด
ใส่กำลัง กัดบ่ โอ้โห
กัดแล้ว หาวแฮง
ฝนตกพอดีเนาะ
เนาะ
มันก็สิใหญ่เนาะ
กำลัง อันนี้กำลังว่อง
โอ้ย ครับ ถึกหน่วงแต้มแรกครับ
แต้มแรก บ่ไหลยิงเลยตัวนี้ ถอนบ่วงไปดำบ่
ถอนแล้ว
ไป ต่อครับ
ต่อครับ
โถโถโถ โอ้โห ตัวนี้ งามเลยครับพี่น้อง
ใส่อีกก่อน
ดึงแหงสิ
กัดมือเลย
โอ้ เรียบร้อยแล้วนะ โอ้นะ
โอ้ เรียบร้อยแล้ว โอ้ อ่อนกำลังแล้วครับ นี่ครับ โอ้ นี่ครับพี่น้อง
ไปของมัน
แจ๋วครับ เอ้ย หายามเลยครับ บาดนี้ครับพี่น้อง หาเลาะยามแล้วครับ
มันอยู่ไสวะ
โอ้ บ่มานครับพี่น้อง
มันยามมัน
บ่แม่นยามมัน เป็นไงครับ ผลหูบ่งามเลยครับพี่น้อง นี่ก็บ่มานอีกเลย นี่มันพ่นเขาบ่
มันบ่ทันยามมัน เอาหากินไกลเลยจ้ะ
เนาะ
โอ้ ใช่คือที่นอนเนาะ
ว่าเป็นตะคือเนาะ ครับ โอ้ บรรยากาศครับ พระลานหิน เดี๋ยวเราสิไปยามหลังสุดท้ายครับผม สิหมานบ่หลังสุดท้ายเนาะ ตอนนี้ก็ได้อยู่ประมาณสามถึงสี่ตัวครับผม หลังสุดท้ายเฮาไปเบิ่งกันครับผม ก่อนสิเมือ เป็นไง
ลั่นผาดเจยว่ะ
ฮะ
ลั่นผาดเจย
โอ้ย ลั่นผาดว่าซั่นว่ะ ตายเลย บ่ไหลแล้วครับแนวนี้ เบิดละบาด
ผู้กำกับการแสดงโดย
นักแสดงหลักครับ นักแสดงหลัก <laughs> นักแสดงหลัก
ผมเป็นตัวประกอบ ผู้แสดงหลักเลย โอ้
เดี๋ยวให้เบิ่งหลังสุดท้ายครับ หมานบ่
โอ้ 5 นาที
5 นาที
โอ้ ตัวแสดงหลักเนาะ 5 นาที
ครับ มื้อนี้เฮาก็มาลองทดสอบเนาะ ทดสอบไอ้ใส่บ่วงแย้นะครับเนาะ เป็นครั้งแรก ครั้งแรกของปีนะครับ ทดสอบเบิ่งนะว่าผลมันได้จั่งใด อยู่ประมาณ 3-4 โตครับผม เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งหลังสุดท้ายกันเป็นจั่งใด เรียบร้อยแล้วครับ เซียนโอว่าเรียบร้อย จัดการว่าซั่น ให้นักแสดงหลักเฮามันผู้ทำงานเพิ่นว่า นี่ เอ้า อื้อ โอ้
นี่แหละนักแสดงหลัก
<laughs> นี่
โอ้ 5 นาทีครับ
ว่าสิ
ดี
มันบ่แม่นติ มันบ่ใส่ไหม
ครับผม
หลังสุดท้ายหน่อยเนาะ
แม่นครับ หลังใส่ก่อนหมู่เลย ยามลบมา
เรียบร้อยเว้ย ไปถ่ายรูปกับเมียนะครับ <laughs> ขอถ่ายรูปกับเมียนะ
โอ้ ครับผม
นี่ เอา
โอ้
นี่ครับพี่น้องครับ กัดบ่ล่ะ
บ่กัด บ่กัด อ้าว นี่เบิ่งอาวุธ นี่อาวุธ
โอ้ นี่ครับอาวุธนี่ นี่ครับ <coughs> แย้นะครับ แต่บ่ได้แย้เสมอไปครับนี่ มันก็เข้าหนีหน้าฮะพี่น้องเนาะ แต่นี่บ่วงก็หัดคอปั๊บโดดหน้าครับเนาะ นี่ก็คือเป็นแนวหาอยากหากินวิถีโบราณอีสานบ้านเฮาครับผม แจ๋วครับ
เดี๋ยว
เพิ่นเก็บครับบ้านนี้ เรียบร้อยครับ โอ้ย เบิ่งสภาพใบไม้สีเหลืองครับพี่น้องเอ้ย บรรยากาศ เอ้า คลิปนี้ก็ล่ำลาพี่น้องไปส่ำนี้ครับผม พ้อกันใหม่คลิปหน้า ไปเบิ่งการก้อยครับผม แซ่บแน่นอน แจ๋วครับ